มนุษย์ลูกป้าท่านหนึ่งที่ชอบใช้แป้นพิมพ์มากกว่าการพิมพ์แบบ touch screen เพราะรู้สึกว่าการพิมพ์บนแป้นพิมพ์มันพิมพ์มันกว่า iPad ที่มีแต่จอมาเป็น
มัน แป้ง ให้
MacBook พิมพ์งานแบบมันๆกัน ด้วยคีย์บอร์ดบลูทูธ Goojodoq บางเบาพิมพ์ได้ลื่นไหล
บ
ตัวเล็กประหยัดพื้นที่บนโต๊ะทำงานไปได้เยอะเลยต่อบลูทูธง่ายๆเพียงกดปุ่ม
เชื่อม
Connect ใครเลือกคีย์บอร์ดเป็นแสงหายใจน้องจะมาพร้อมกับไฟ
หาก ตัว
RGB
ที่
สามารถเปลี่ยนสีได้ถึง 7 แบบ และเพิ่มลดแสงได้ แป้นพิมพ์ภาษาไทยเล่าทุกตัวอักษร
ไฟ
สามารถนั่งพิมพ์ในตอนที่ป้าข้างบ้านปิดไฟแล้วยังมองเห็น
ก็
ข้างหลังเขามีกันลื่นมาให้ด้วย ลูกป้าที่นั่งพิมพ์มันๆอยู่ ไม่ไหลไปไหนแน่นอน
สำหรับลูก
ป้าท่านใดมีเคสเป็นแม่เหล็กสามารถติดกับเคสพกพาไปไหนมาไหนก็ได้พิมพ์ก็เบา
ที่ สับ และ เสียง
แต่พิมพ์ได้มันมากๆ ไม่รบกวนเวลาป้าข้างบ้านนอน มีทั้งสีขาวและสีดำให้เลือกกันได้เลยสำหรับลูกป้าท่านใดอยากได้เซ็ตเมาส์เพิ่มก็มีในตะกร้าเลยซื้อแยกกันก็จะไม่ได้ราคานี้เมาส์ก็จะเป็นเมาส์บลูทูธใช้งานได้ง่ายเหมือนกัน
มี สับ ที่ ถ้า ตัว ที่ใช้
เป็นคีย์บอร์ดที่ใครไม่มีก็ต้องมีไว้สักอันแล้วที่ตะกร้าด้านซ้ายมือกันได้เลย
กด